ก็ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจากพวกเรานะครับน้องๆ Art Market ที่ข้างนอก ให้ ผู้ที่สนใจวิ่งคุ้มก็คุ้มเลยนะครับ ช่วงพิธีการของเรานะครับผม
ไม่มากพี่วันนี้คนเยอะคึกคักแล้วก็ น้องๆเพาะช่างเขามีความ create อยู่แล้ว
ผมในนามคณะกรรมการจัดงาน ตลาดศิลปะเพาะช่าง Ong Ang Art Market ขอรายงานสรุปความเป็นมาและวัตถุประสงค์ในการจัดงานโดยสังเขปดังนี้ โครงการตลาด นัดศิลปะอาร์ตมาร์เก็ต นี้วิทยาลัยเพาะช่าง เล็งเห็นความสำคัญในการใช้พื้นที่เพื่อแสดงศักยภาพ และ แสดงผลงานด้านศิลปะ ในประเทศไทย ยังมี ค่อนข้างน้อยและพื้นที่ในการแสดงผลงานทางศิลปะที่ออกมาสู่สายตาประชาชนน้อย กรุงเทพมหานครที่เปิดพื้นที่คลองโอ่งอ่าง บริเวณสะพานเหล็กให้นักศึกษาได้จัดกิจกรรมต่อยอดทักษะ จากการเรียนรู้ งานสู่สายตาประชาชน
เหมือนเอา มหาวิทยาลัยออกมาสู่ พื้นที่สาธารณะนะครับ แล้วก็ให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มาเห็นผลงานของน้องๆ แล้วก็มาอุดหนุนร้านค้าที่น้องๆก็ตั้งใจทำมานะครับ ในฐานะของผู้บริหารกรุงเทพก็รู้สึกว่า นี่ก็เป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญนะครับ ที่จะให้เด็กเนี่ยได้มาแสดงศักยภาพครับนโยบายหนึ่งชื่อว่าพื้นที่ศิลปะทั่วกรุงเทพมหานครนะครับ ก็เป็นหนึ่งในที่สำคัญนะครับ ที่ทำให้เกิดขึ้นต้องขอบคุณทาง มหาวิทยาลัยนะครับ ท่านอธิการแล้วก็ ความเป็นผู้นำของท่านอธิการท่าน ผู้บริหารท่านผอ.ทุกท่านนะ
จะได้ครบ